สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง และนักลงทุนที่น่ารักทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับสบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำวัน พฤหัสที่ 22 นะครับ ผมคิดตั้งแต่วันพุธที่ 21 นะครับ อย่างที่บอกว่าผมจะลงเรื่อง ล่วงหน้า 1 วันสำหรับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนารอบที่แล้ว 3 ตัวแตกนะครับ 7 เด้งบนล่างนะครับ รอบนี้มาฟังการวิเคราะห์ต่อนะครับฟังเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ หลังจากแตก 3 ตัวไปแล้ว รอบต่อมาควรจะเบาๆนะครับ ควรจะเบาๆเพราะมันแตกไปแล้ว จากสถิติครั้งที่แล้วที่แตก 3 ตัวมา รอบถัดมาก็ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะหลุดนะ น่าจะหลุด ครั้งที่แล้วที่แตกตรงไป มันก็เดินดีระดับหนึ่งครับ เดินดีระดับหนึ่งเนาะ ก็เจาะมา 2 รอบติดนะครับ ก็ ยังไงลองพิจารณาดูครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ โอเคครับลาวพัฒนาประจำวันที่ 22 นะครับ เอาเลขกลุ่มไปก่อนครับ เลขกลุ่ม 03789 ครับ 03789 เหมือนเดิมครับ ท่านสำหรับขา ไม่ชอบรูดก็เอาไปเจาะนะครับ ชุดนี้เจาะจะได้ 10 หางครับ แล้วก็ถ้าเล่น 3 ตัวก็ 10 หางครับ ตรงโต๊ดเนาะ10 หาง แล้วก็ถ้าเล่น 2 ตัวก็ 10 หางบนล่างนะครับ บนล่างกลับ แต่ส่วนตัวผมจะจับจากชุดวินให้เหลือแค่ 6 หาง นั่นคือเลขที่ผมชอบนะครับ จากสถิติลาวพัฒนาที่เคยปิด 10 แต้มที่เคยคุยกันมันส่วนมากจะตาม0แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทุกครั้งนะครับ ในเมื่อมันยังเดินอยู่ผมก็ยังจับ0ครับ รอบนี้เด่น0ครับ เนาะเด่น0 0ครับ เจาะครับ 30 70 มาแล้วมาอีกได้นะครับอย่าทิ้งนะครับ 80 ซึ่งมันชนกัน 9 80 สำหรับท่านไหนที่ทักถามผมว่าชอบอะไร เล่นเลขผมไม่ได้เยอะมากมายครับ เล่นมากเล่นน้อยก็เล่นไปที่วางหมดเลย 78 ครับ โอเคครับ100 100มา7ครับ ยังเป็นคน100ไม่7กับ8นะผมว่านะ แต่ผมจะชอบ7มากกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการ ดูว่าเอ้ยเรื่องเยอะจังอะไรประมาณนี้เรื่อง8ก็ชอบ7ก็ชอบ <laughs> 8ก็ชอบ7ก็ชอบ แต่ชอบ7มากกว่าครับ ก็ลอง7ครับ มันชนกันที่0กับ7พอดีครับ มันชนกันที่0กับ7พอดีเลย แต่ไม่รู้มันจะแยกบนล่างหรือแยกอะไรผมไม่รู้นะแต่เลขผมเล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับ ถ้าชอบเล่นบนเน้นบนครับ แต่อย่าลืมเล่นลงล่างกันล่างเลยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ใจจริงอยากจะดึง 9 เข้ามาเป็น 98 ด้วยซ้ำไปแต่ก็ 3 มาชนกันที่ 3 3 3 7 หรือ 37 จะมาอีกรอบมันชนกันที่ 3 มันชนกันที่ 3 กับ 7 ดีอะ โอเคครับงั้นผมตัดให้เหลือน้อยสุด6หางผมว่ากำลังดีครับ เนาะ6หางผมว่ากำลังดีครับประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแต่ไม่ใช่เอาแคปของผมแล้วไปแชร์ในกลุ่มไลน์นะครับไม่เอานะครับถ้าแคปก็แคปลิงก์ไปนะครับกดลิงก์แล้วก็ไปแชร์ในกลุ่มไลน์ได้ ไม่ใช่แคปหน้าจอลงกลุ่มไลน์งั้นมันเป็นการ เอาเปรียบผมนะครับให้มาดูกันที่ช่องผมดีกว่าฟังผมอธิบายครับความน่าจำเป็นนะครับดูไป ดูความน่าจำเป็นฟังความน่าจำเป็นครับจากการคิดการวิเคราะห์นะจากสถิตินะครับ เนาะ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับเฮงๆวันหมานะครับสวัสดีครับ